พระคาถาอิติปิโสบัวบานหลวงพ่อกลั่นวัดพระญาติ พระคาถาอิติปิโสบัวบานนี้หลวงพ่อกลั่นธรรมโชติแห่งวัดพระญาติการาม ท่านจะใช้สวดเพื่อทำน้ำมนต์และใช้ภาวนาในกรรมฐานหากผู้ใดหมั่นสวดภาวนาพระคาถานี้และดำเนินอยู่ในศีลในธรรม จะทำให้ชีวิตมีแต่ความเจริญรุ่งเรือง และยังเชื่อกันว่าเมื่อนำดอกบัวที่ยังไม่บานมาปักใส่แจกันหรือนำดอกบัวมาลอยน้ำก็ดีหากสวดภาวนาพระคาถานี้ไปเรื่อยๆดอกบัวนั้นจะบานอย่างน่าอัศจรรย์จึงเป็นที่มาของชื่อพระคาถาอิติปิโสบัวบานนั่นเองพระคาถาอิติปิโสบัวบานของหลวงพ่อกลั่นว่าดังนี้เริ่มโดยตั้งนะโมสามจบจากนั้นระลึกถึงพระรัตนตรัยแล้วว่าอิติปิโสภความะอะอุทุกขังกุศลธรรมาอกุศลธรรมาอิติปิโสภควาอุอะมะอุอนัตตาทุกขาอทุกขาธรรมาสวาสุนามะรูปังทุกขังสวาสุนามะรูปังอนิจจังสวาสุนามะรูปังอนัตตา อะระหังสัมมาติวาคะพะโท